ฮะ
เบอร์ที่โทร
เออเมื่อกี้โทรเบอร์อะไรเมื่อกี้
น่ะ
ดงหลวงสองศูนย์สายตรวจดงหลวง
สองเปลี่ยน
รับแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเหตุ
อืม
เมาอาละวาด บ้านชะโนดน้อย
ใส่อีก
บ้านเลขที่สี่หมู่สาม
อ่า
ตำบลชะโนดน้อย
อ๋อสองแปดสักครู่เดี๋ยวจะเข้าไปเอารายละเอียดในห้องวิทยุ เดี๋ยวเอาไอ้บ้านเปียดไปส่ง เดี๋ยวเข้าไปจดไว้เลย <laughs> อ๋อพี่วันชัย ครับผมพี่ โอ้ยกำลังเอาไปส่งนี่จะไปบ้านสโนต่อมาแม่พี่วันชัยไปบ้านเจ้านะ งานกรีดยางต้นสำเขียน เดี๋ยวไอ้ เออผู้ใดเหรอ จำบ่ได้แล้ว
อ๋อบ้านนั้นอยู่ทางซ้ายมือนะ
บักกุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังก่อน อ่ะบักใดก็พี่วันชัย
กรีดยางต้นน้อยๆซ้ำแขน
เออ
อันที่ว่าอยู่อยู่อันทางสวนนะมันใช่หรือเปล่าครับ
แมนแมน
อ๋อตาเก่านะครับครับ
เอาบ่
โอเคครับ
ผมมีอย่างเราเฝ้าไปซื่อๆนี่ละ
อ่าโอเคเอาสิเอามามัดรวมไปส่งถือเดียวมือ
จัดไป
แต่เดี๋ยวกับผู้ของคนอยู่
เฮ้ยผู้ใดล่ะเฮ้ย
ที่เป็นนังกินข้าวมันนะครับ
โอ้ตาดาดา
งั้น
โอ้เดี๋ยวเทาเลยละ
เอา
เหมียเฮียมาบอก เออไปเอาละไห้อยู่บ่โอ้ตาย เออ ผู้เฒ่าพิษก็ลูก เมาเลยเมียก็ให้ลูกว่าถึงลูกถึงเมียยางเอาบ่นี่
ได้นี่ทางทาง
จำจำได้ในบ้านสองสั้น
เข้าไปได้บ่เข้าไปได้
เออนี่ละ เออสายไฟแวบๆอ่ะโอ้ยมันยังเก่าอยู่กินข้าวคือเก่าแล้วมั้ง กินข้าว เออ อืม อ่ะสิใส่ละคน โอ้ย ใส่ละโอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้แต่บอกโอ้พยังไง เอาอีกแล้วเว้ยตำรวจเด้อเจ้าผู้เก่าอีกแล้ว <laughs> เป็นจะได้มือดิ มาพี่มาพี่มาพี่บอก เมาหนัก ตายละเออ
เอาแต่ผมอย่างเดียวเนาะ
เออเมียนไปนอนพักลงพักคือเก่าเด้อเออ ต่อไปอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต บานี้ตามระเบียบไม่ใส่ใส่กุญแจมือเด้อการเคลื่อนย้ายเออปะอ่ะดินเดี๋ยวใส่เด้ออ่ะเดี๋ยวมือมาข้างหลังครับ เออไม่มีอะไรใส่ตามระเบียบนี่แหละไปหอดฝุ่นกับปล่อยคือเก่า
เดี๋ยวเสื้อกันหนาวครับผม
หนาวบ่อุ้ยเดี๋ยวหาเสื้อให้ใส่
เสื้อกันหนาวครับ
ครับผมโอ้ยเราเจ้าเราขาวเลยตัวนี้ เอา
ใส่เสื้อกันบ่ครับ
ขึ้นไปเลยครับเสื้อกันหนาวด้วยสีแดง
อ่ะเดี๋ยวใส่เสื้อก่อนก็ได้สัก อ่ะโอ้ยเดี๋ยวดิ เราบ่นี่ อืมกินละมุนจุนใจ <laughs> อีกแล้วจ้ะโอ้ยมันนี่พิษยังกันมันนี่ฮะ
เจอสามกระทรวง
ฮะ
กระทรวง
ตายแล้ว
กระทรวงครับผมสามกระทรวง
โอ้เจ้าสามกระทรวงเลยบ่นี่ อืออะไรแอลกอฮอล์จากไหนกิน <laughs> ตายแล้วเจ้า
ต้องใส่
เอ้ย นะป้าจะพาไปพุ่นก่อนกันเลยเดี๋ยวเขาสิคุยกับยายเพิ่น ดินจะเบิ่งน้ำเชี่ยวเด้อเด้อ เอออ่ะเดี๋ยวเสือให้เพิ่นอีก เออใส่ บ่เป็นจังไดเนาะคุณยายเหตุการณ์ เป็น อาละวาดบ่ อ๋อบ่ <laughs> โอ้ บ่ตายละเออ อันลูกหลานอยู่ไสผมถามน้ำลูกหลานรายละเอียดก่อนเหตุการณ์ อยู่
อายุสาวเพิ่น
อ๋อลูกสาวบ่ใช่ใช่เออเดี๋ยวผมถามน้ำเราแป๊บนึง ที่มาที่ไปยังไงโอ้แซะอันนี้ลูกสาวแล้วบ่ สวัสดีครับเออเป็นยังไงเหตุการณ์ฮะที่ได้แจ้งไปเราก็เรื่องยังมือนี่
กะเมาหลายบ้าค่ะบางทีกะหาเรื่องกับแม่ค่ะ
อ๋อบ่หาเรื่องกับเมีย
ค่ะถ้าแม่ไม่ได้ในใจกะนี่ตีแน่ค่ะ
บ่โอ้เป็นมาจังมือถึงจังที
เป็นมาสองสามมื้อค่ะ
บ่โอ้ยังเราเมาเรานี่บ่
ค่ะ
เออเนาะ ฉันเอาที่เพราะเดี๋ยววันนี้ก็จะ พาเราไปโรงพักเนาะมันข้อหาเมาซาผู้ตนวุ่นวายก็จะควบคุมไว้คืนนึงให้เพิ่นสงบสติอารมณ์ เนาะ ฉันมื้อเช้ากะ เดี๋ยวจะไปรับเพิ่นเด้อซะเนาะ เออกะ เออกะเอาสิมาสิเตรียมค่าปรับพร้อมเมาซาผู้ตนวุ่นวายเออก็สิมันร้อยหนึ่งหยังก็แล้วแต่คุยกับร้อยเวรเพิ่น แล้วแต่ร้อยเวรเพิ่นเนาะก็เตรียมไปด้วยเดี๋ยวคืนนี้ให้พักอยู่โรงพักซะก่อนเนาะ ครับ <laughs> เออเป็นอะไรยาย
ท่านกินคือบ้านคือเมืองก็บ่ว่ากินหลายบ้า
โอ้
ยายรำคาญ
ครับผมครับยายอ่ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อนี้ก็เสียไปพักซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อก็จะให้ลูกสาวเพิ่นไปรับตัวม้อย
บ่บ่บ่
ฮะ
บ่ไป
โอ้อันนี้มันบ่ได้เด้ยาย
บ่ไป
มันมันตำ
เจ้าหน้าที่จ๋า
บ่ได้คุณยายตำรวจคือขัง เอาสิยายตำรวจขังได้วันเดียว คือขังได้คืนนี้คืนเดียว
เว้ยคือเก่าเลยเอามา
แม่โมมันได้เท่านี้ครับยายเราเมาเหล้าซื่อๆไหม เนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกลูกเพิ่นแล้ว
ไปรับที่เอาอย่างไปรับบ่จะรับมา
ครับโอ้โอ้บ่ได้ครับตำรวจทำแบบนั้นไม่ได้ครับได้คืนเดียวเท่านั้นแหละครับเราเศร้าเมากะสิได้ปล่อยตัวมานะ
โอ้ย
ครับ <laughs> อ่ะเพราะงั้นลูกหลานสาวลูกสาวเพิ่นเข้าใจแล้วล่ะคุณยายครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตครับคือ
โอ้ยเจ้าหน้าที่เอ้ยมาเอาไปหน่อยเอ้ย
ครับ เออ เออ